ที่แปดสิบเอ็ด เจ้าหญิง เจ้าหญิงเสด็จออกมาแล้ว ดีจริงๆ เจ้าหญิงทรงฟื้นแล้ว เจ้าหญิงทรงไม่เป็นอะไรแล้ว เออ ทุกคนมารวมตัวกันทำไมน่ะ เรายังต้องป้องกันการแพร่กระจายของโรคระบาดนะ <laughs> เรายังไม่ลืมสิ่งที่เจ้าหญิงได้ทรงสอนไว้ ต้องขอบคุณวิธีการต่อต้านโรคระบาดที่เจ้าหญิงทรงสอน โรคระบาดได้รับการควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้คนจำนวนมากมายหายจากโรคแล้ว ต้องขอบคุณท่านมาก ฮะ โรคระบาดถูกควบคุมได้งั้นหรือ ขอบคุณความเมตตาของเจ้าหญิงและฝ่าบาท พระองค์ทรงเกิดมาคู่กันจริงๆ โปรดอยู่เฉลิมฉลองเทศกาลกองไฟของเราด้วยเถิด <laughs> คืนเทศกาลกองไฟ เจ้าหญิง เราขอเชิญท่านเข้าร่วมงานเต้นรำกองไฟในโอกาสเฉลิมฉลองนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า พวกเจ้าทำเช่นนี้จะมีคนอิจฉานะ <laughs> นางเป็นชายาของข้า แน่นอนว่าต้องขึ้นอยู่กับข้า พวกเจ้าจะแข่งกับข้างั้นหรือ อืม นีบูอา เออ เจ้าหญิงเชิญเต้นรำกับฝ่าบาทเธอพะยะค่ะ ใช่พะยะค่ะฝ่าบาท เออ เราไม่แข่งกับพระองค์หรอก ราชาผู้ยิ่งใหญ่เต้นรำเป็นไง นีบูอาคงไม่เข้าใจเรื่องมารยาททางสังคมในยุคปัจจุบันหรอกนะ ครั้งหนึ่งข้าเคยฝันถึงโลกของเวนดี้ ได้เห็นมารยาททางสังคมในกล่องวิเศษ เป็นเกียรติอย่างยิ่งชายาของข้า เออ เขารู้ได้ยังไงกันนะเจ้ายังจำที่ข้าพูดตอนที่เจ้าสลบอยู่ได้หรือไม่ ที่จริงข้ารู้แล้ว นั่นไม่ใช่รถม้าของเมืองบาบิโลนหรือ หนุ่มหล่อคนนั้นสวมชุดนักบวช เขาเป็นปุโรหิตจากบาบิโลนสินะ กระหม่อมมารับเทพีและฝ่าบาทกลับบาบิโลนพะยะค่ะ เทพี ใช่พะยะค่ะ เจ้าหญิงเอมี่อีดี ท่านทรงช่วยชาวบาบิโลน ไม่ใช่เทพีจะเรียกว่าอะไรเล่าพะยะค่ะ ท่านเทพีนี่คือของท่าน ปลดสวมด้วยพะยะค่ะ ทุกคนดูตื่นเต้นมากในเมื่อเขาเอาชุดให้ฉัน ฉันก็ต้องใส่มัน เจ้าหญิงเอมี่อีดิธ ฉันนั่งรถของข้าตามสบายพะยะค่ะ เทพีต้องนั่งรถคันเดียวกับปุโรหิต อ่า รบกวนด้วยนะ ซันซี อ๋อ เจ้าหญิง ระวัง ระวังหน่อยสิ เวนดี้ นิบอา เจ้าอยากขี่ม้ากับบาบิโลนกับข้าหรือไม่ เออ ขอโทษนะซันซี ข้าจะพาเวนดี้ไป เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ใช่ราชาที่ทำตามกฎระเบียบ ขอโทษนะซันซี ข้าปฏิบัติตามกฎไม่ได้ รู้สึกว่าบรรยากาศระหว่างฝ่าบาทกับเจ้าหญิงเอมี่อีดิธเปลี่ยนไป เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาในอียิปต์